ต้มปลาสู้กันกินผู้เด้
ทุกคนมาดูดำนานะครับ
เออ
ต้อง
กิจกรรมดำนา
ตำบักหุ่งเนาะล่ะเนาะเผ็ดเผ็ดเอ
เออตำบักหุ่ง
วิถี
้ย
สู้กัน
อีสานบ้านเรานะครับ
กินตามวิถีท้องไรท้องหน้าแต่กี่บ่มีโรคบ่มีไข้หรอก
แมนอยู่
เออบ่มียา
เออ
ฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าทั้งหลาย
เป็นกิจกรรมดีๆนะครับ เรียก
เออ
นอน
ว่า
ครับ
อันตั้งตะกี้ไถหน้าเนาะพอไถหน้า
ดำ วันแม่เกี่ยววันพ่อนะครับ ก็คือเป็น
เก็บเอาอันอีปูน้อยไหมล่ะ
กิจกรรมของภาคอีสานนะครับ
ของแสบตัวนั้น
ตำบักฮง
ดำก็คือ
ครับ
แกอีปู
เป็นการ
เออ
น้อยกินกับ
เอาต้นกล้า
โอ้ของแสบ
ตำฮงแม่
ของข้าวนะ
ของแสบ
เอ้
มาปักลง
ยบักหลาเอ้ย
ดินนะครับ
ภาพนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีโครงการดีๆ
เรียกว่าดำนา นะครับ ซึ่งจะหาดูยากนะครับ ทุกวันนี้เพราะว่า
จากองค์อุปถัมภ์โรงเรียนค่ะท่านพระครูโชติธรรมประกาศเจ้าคณะตำบลหัวเมือง
ไม่ค่อยมีคน ดำแล้วเพราะว่าต้องใช้ แรงงานค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนการลงแขกดำนา
ธรรมยุทธ์นะคะ ท่านมาเห็นบริบทของโรงเรียน
นะครับพี่น้องมาช่วยกันดำ นะครับ
เห็นความเข้มแข็งของ
เยอะเลยนะครับ
สาธุเด้
มาดูวันนี้ก็
ชุมชน
อแม่
พาพี่สตีล น้องอะตอมมาดำนาด้วยนะครับ
ทางใต้ให้ กระดง
สาธุ
อากาศขวาให้กอใหญ่ข้ามมะพร้าว
สาธุ
เออเก็บแก้วแล้วให้เต็มยุงสางเด้อ
<laughs>
สาธุโอ
เสื้อติว้เลอะไปแล้วอ่ะ
ยอ่อนซ่อนนะอีเม
เหรอ
นี่ล่ะเพิ่นมาเกี่ยวแล้วให้เตรียมล้นอังสังเลยบ่นะ
ปา สาธุ พออกันเตรียมเฮ็ดเล่าไว้ตัว
สตีลกับอะตอมยังไม่เคยดำนา
เออ
นอน
นะครับเพิ่งทำ
แมนครับ
อ่า
ครั้งแรกนะครับโอ้เป็นการมาเล่นโคลนเลย
ต่อไปโครงการอัน เอ่อยังก่อฮือยงข้าวยงข้าวนาบุญเด้อ
นะครับ
เอ
ท่านผอ
อยุงข้าวนาบุญเนาะหล่ะเนาะอ่าแล้วหน้าแม่นบ่
มาแต่ไสอีกบ่เนี่ย
อ่า ยุงคุณลา อยากดำด้วยอยากดำด้วยเอาเลยลูกอยากดำด้วย
เออโอ้ยเอามวนมวน
เป็นบรรยากาศท้องทุ่งเนาะเนาะเนาะเป็นบรรยากาศทุ่งหน้าฝนกาบอตก
ครับผม
ปูหนีบเมื่อกี้ปูหนีบ
ฟ้ากาคืมแดดกาบอมีเอ
โอ้ ฝนกำลังตกพอดี้เลยครับ
ยจะแม่นฟ้าฝนเป็นใจจะมันเพิ่นเห็นดีเห็นงามน้ำเฮาเนาะล่ะเนาะ
ครับผม
ทำไม
งดงามไปแต่แต่น้ำใจของพี่น้องในชุมชนนี่ล่ะ
เมื่อกี้ปูหนีบตีนหนูอ่ะ
ความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชุมชน
เหรอ เอาพี่นั้น <coughs> พี่นั้นเก็บข้าวให้น้องเลยเร็ว
ความเข้มแข็งของผู้นำชุมชน
<coughs> เอาเก็บ
เก็บเองเลย
ความเข้มแข็งของ
เก็บรวมไปเนี่ยตอมตอมตอมมาเก็บเร็วตอม
บุคลากรในโรงเรียนโดยการนำของท่านผู้ในการเนาะล่ะเนาะ
พี่เตียวพี่เตียวมาเอาขึ้นมาอีกนะพี่เตียว ไม่เอาข้าวมามาเก็บมาเก็บให้เขาแล้ว
ทุกอย่างต้องประกอบกันเบิดจังค่อยสิมีโครงการดีๆ
หนูห้ามให้กางเกงเปียกถ้าเปียกคือจบเลยอ่ะ
เหรอ
แบบนี้ขึ้นมา
เพราะหนูมีกางเกงตัวเดียว
เป็นตาอ่อนซ่อนเด้อพี่น้อง
ว้าย ไหนมามีไปกำกับให้เขาเก็บต้นข้าวหน่อยแล้ว
อ่าพี่น้องค่ะจังค่อยไปเบิ่งข่าวเด้อบัดที่นี่ค่ะ
ครับ
ทางเนาะล่ะเนาะ
ติดตามทางช่องทาง
แมนพี่
ทางช่องทางเอียงก่อนเฮ้ย เอียงก่อนไทยพีบีเอสบอก
ไทยรัฐเหรอครับช่องไทยรัฐเหรอครับ
<laughs> คนเดียวกัน
ช่องช่องไทยรัฐเออ
เออไทยรัฐทีวี <laughs> เออไทยรัฐทีวีนะครับ
ไทยรัฐทีวี เปิดเบิ้งเจ้าของเด้อพี่น้อง
แล้วก็ทุกช่องทาง
ทุกช่องทาง
นะไม่ว่าจะเป็นไลน์เพจสำนักงานต่างๆนานาวันนี้สำนักงาน
ใช่แล้ว
วัฒนธรรมก็จะออกข่าวให้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
เออนะครับ วันนี้นะครับ
ทางสำนักเขตร้อยเอ็ด
ครับ
อ่าร้อยเอ็ดเขตหนึ่งนะคะวันนี้ทางท่านผอ.กลุ่มนิเทศท่านมาเองนะคะเพจที่สำคัญอีกที่หนึ่งเพจของวัดเกษมทรัพย์พัฒนาราม
ครับผม ว่าใช่ครับใช่ครับ
ทุกช่องทางในการประชาสัมพันธ์
อันผู้ใดเตรียมรองเท้าบูทให้ท่านประธาน
คุณครูมายุล่าครูแตนท่านประธานแล้วภารกิจแล้วมาได้มันอ่าเกิบบูดที่ลาเกิบบูดมาถูกมา
รองเท้าบูทรองเท้าบูท เออ ครับ
อ่าช่วงที่ท่านประธานลงดำหน้ากะสิให้ได้ฟังหมอลำ
ครับผม
เออพี่น้องดำไปหน้ายาไห้เด้ออ่ายาไห้ยาไห้น้ำตาย่อยเอาบักลาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดล่ำก่อนยาวมวลมวลสู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮาฟังลูกหลามา
อ่า
<laughs> ต้องดำแล้วแล้วบ่ถ้าถ้าดำบ่แล้วบ่มีผู้ใดมาดำให้เนาะตา
มีผู้ต่อติ
<laughs> แก่นแก่นนั่นว่าดินทรายเนาะ
ดินทราย
ครับ ครับ
ลมเขากับ เฮ็ดไกลๆเอา
ครับ เพราะอย่างเดี๋ยวผอมันมาดำต่อครับ
น้องว่าคันบ่มวนเพิ่นสินำไปศูนย์สำนักงานบรรดาพี่น้องฟังหมอลำบานิเซิน
<laughs> อ่าระหว่างดำนาก็มีหมอลำกร ดั้งเดิม
โอละนอ
นะครับ มีหมอลำกรแบบอีสานดั้งเดิมครับเสียงแคนแล้วก็เสียงคนร้องนะครับ โอ้ละหนอ
เสียงแย่ที่พอขึ้น
เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆครับ
บ้านได้บ้านบ้านป่าขาดอนนอนวันสั้นขาได้ยินเสียงกาว่าวอนจับอยู่ก้อนกาเอาไส้คือทอดสู่เก่าบ่ลืม ไป
โอ้ดำเก่งมากเลยจะเสร็จแล้ว
แล้ววันนี้บ้านไอ้บ้านบ้านป่าขาดอนนอนว่อนสั้นขาได้ยินเสียงกาว่าวอนพวกอากับเว้าไปแล้วว่าอัน บัดนี้เว้าอีกว่าจังไหนบ้านไอ้บ้านบ้านก่อนเมืองห้อมตามผมซ่อมมาดนว่าบ้านคนกำลังดีบ้าน พอมีสากำลังมีพอแต่สีกำลังรวยพอคนช่วยมีหลายการค้าขายความเจริญหนทางเดินพัฒนาการศึกษาความสูงไปกับมุ่งหาผล ผู้ฟังเอ้ยผู้ใดอยากถูกให้พากันไปเป็นโจร
อ่ามาดูหมอแคนกับหมอลำสดๆเลยครับ
ผู้ใดอยากเงินโดนให้รักษาความสะอาดผู้ใดอยากฉลาดให้เขาวัดฟังธรรมขอโทษเด้อผู้ที่มาฟังลำยนบอกแมนสอนตักเตือนกันเป็นหลักการธรรมดาว่าปามาโทมาจุโนปะทังผู้มาฟังจำเอาเดี๋ยวว่าเขาทำดีมีศีลธรรมประจำใจก็ให้ไทยทำเอามันสิคอย จะเริ่ม ไปเรื่อยเรื่อย เอาเอฟเฟกต์ใส่อีกถ้าเพื่ออาจารย์ไม่ไม่ลอง โอละนอ นวลนวลเอ แล้วบัดนี้สวัสดีพี่น้องที่เขาหลบทั้งหลากภูมิศีลทำดีเกียรติสูงลงป่าลานขอวันตาน้อมประหัตก่อนยกยืนยกมือขึ้นใส่เก่าสิขอไหวทั่วไปผู้ยกไกยกไกญาติมิตรหรือสหายจะเพศหญิงเลือนใส่ไฟตรงการข้ามที่กะไรแดนลมละคนละพังแดนลันหลายเดี๋ยวเรามาคนละพังแดนนำมาพังน้องเดิมที่สิรังใหม่ทรงฟังเพิ่นได้กระดังเรียบร้อยเป็นลามเดี่ยมทั้งดีเป็นศักดิ์ศรีของคนทั่วไปเทิงไข่ที่กะลานของว่าไปสามที่สามเหล่าลานเขาว่าไปสามที่สามเหล่าเทิงพงนมพงเต่าสาวน้อยลมในขอให้รักเกียรติไว้อย่าเฝ้าส่งเสียงไหลเครื่องเด็กกระจายได้งานกับบ่ปานเสียงเจ้าเด็กกันเบาเบาไว้เสียงไปมันสิอ่อนเบาเบาไว้เสียงไปมันสิอ่อนอย่าพากันรีบร้อนเดี๋ยวได้เบิ่งลำมานำกันมือนี้มีผู้ใช้อิงต้องได้ฟังจริงๆบอนโดนนางสาดทางจะบ่มีใจเศร้าสองเพิ่นได้ทำก่อสร้างตกลงจากทุกกันบอกเล่าไปทุกด้านตั้งหน้าอยากคงว่างให้มันทั้งน้ำกันมาทั้งแห้งน้ำขันพอโมโตทำเป็นหมอลำฟังความทางสองแก่นแมงสามนั้นคือหมอแจ้งมีติดกันแต่กับประสงค์เราใส่กัน
เป็นหมอลำ กรสมัยเก่านะครับ มีเสียงร้องแล้วก็เสียงแคน หาดู ยากมากนะครับ การลำแบบนี้ โอ้เด็กๆก็สนุกเลยครับเด็ก
หมอแจ้งนั้นหมอแจ้งนั้นเด็กคือเครื่องดนตรีตอนนี้มาสกจังสีลำไปในหมอแค่มาขึ้นมาหมอแล้วไปคนเดียวเอานานนานนานนาเสียงถึงว่าเล่นเจ้าคือมาปล่อยมือ
ๆอะตอม ว้าอะตอมก็มาดำนะครับอะตอม <laughs> ติวนะครับพี่ติวโอ
ยกมือดีหัวขึ้นพ้นสูงหมอลำไหลสุขใจเท่ากว้าง
้ ครั้งแรกในชีวิตนะครับอาติว
ฟังลำกว้างลำเหืองการฟังกับเพลงบางเมนบางมีนางลายเขามาทุกมือลำลองลองเงาเขาแบบนั้นแล้วก็เขาแบบนี้เขาทรงทั้งกระใจสร้างฐานมีมันไหลเข้าเข้าเสาเรื่องฟังเสียงเด่นเขาลองไก่ยาลำต่อดีผ่านพอมาตกวางกาเขาผู้ฟังลำคำเหมือนเลี้ยงมือหมอลำดีลำลือราคาพันเหลือลอยฟังกับเศร้าคำเศร้าคำเศร้าคำได้ลาลาเย็นแต่เสียงลำจากบุรีขี่ไอ้วางแล้วมวนโห
โอ้มีกิจกรรมปล่อยปลาด้วยนะครับ
เอายาวของหมอกวางยาสังฆาข้ามบาทเลย ประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของภาคพื้น
บ่รู้กัน
อีสานของเฮา
สงสัยเพิ่นฮ้อนแดดเพิ่นมีคนให้เพิ่นบ่
คือการลงแขกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเจ้าซอยข่อยข่อยซอยเจ้าเฮียนเจ้าซอยเฮียนนี่เฮียนนี่ซอยเฮียนนั่น
อันนี้เป็นนา มีแต่โคลนครับน้ำแห้งหมดแล้วนะครับ
อาวานีคนสังขารล้วนไหลเปลี่ยนไปแล้วดูกัน
ถ้าฝนไม่ตกนะครับ
โลกหมุนไปโดนโลกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยลำสามไม่แต่งจะบ่ได้เลยลำโมงแต่งลำมาตามไม่โอกโบนี่แต่หนังมากเตอกับลำปืนอย่างเดียวกับพวกสาลำเกี่ยวออกไว้ไว้กันเลยอีการลำปันสั้นไลกันเทิงห่างนี่แต่ลำความรู้เอาเลียนซามาว่าอาตกกลางมาสามไหมปัตนารับประจันโจทย์แจ้งในดังบ่มีทำแกงปีเรื่องใจเรื่องรถมีของเสียกะแพละพังจงกันเทิงลำเทิงลองบอกอีว่าแกนนวลเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูการดำนาใกล้ๆนะครับ
แสบหนอลำข้าวเดียวเด้อลูกค่ะท่านประธานในพิธีนะคะท่านพระเอกจะท่านปลัดจังหวัดท่านจะกรุณาให้เกียรติลงดำนา ขอพื้นที่ ขอพื้นที่ตรงนี้หน่อยแม่แม่จ๋า แม่แม่จ๋า แม่แม่เสียงบอก แม่บันน้องขอพื้นที่ตรงนี้นะเอ้ยเอ้ยไปทางกันถ้าคุณกันมองนี้สิให้ท่านประธานเพิ่นสิลง อ๋อแยกกันยับไปหน่อยหนึ่งยับไปหน่อยหนึ่งจ้ายับไปหน่อยหนึ่งจ้า
ผู้ใดที่เห็นบาปตัดปอจอแต่
บ่แม่นสิเพิ่นบ่ได้ดำหน้านี่ลงเพิ่นดำใจท่านนี่
ว่าในโลกกี่ตมยังไงเหรอวะเนี่ย
มันหายากตัวบักลาบรรยากาศแบบนี้เอาท่านประธานขาเตรียมโต๊ะเตรียมโต๊ะโว้ยท่านประธานเสรีบุตรมาเด้อพี่น้องปองไปมาเบิ่งปลัดจังหวัดดำหน้าเด้อว่าที่นี่หักบอกหักเด้อบัดนี้ท่านประธานมาดำบลาเอ๊ะ โอ้เอามาดูมาเตรียมก้าเอาก้ามาเฮาก้ามา แตนเอาก้ามาสมัยแตน กล้ากล้าขอก้าแน่น้อง เออยายจอยมาประธานเฮาค่ะ เออค่ะเว้ยเอาตบมือสวดสวดให้ท่านประธานในพิธีเนี่ยโอ้ยอ่อนซ้อน เกิดศาสตร์หนึ่งเนี่ยเห็นท่านปลัดจังหวัดประธานในพิธีดำหน้าพี่น้องก็สวดสวดอีกเทียนหนึ่งแน่อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนค่ะ เอาแต่ท่านผู้มีเกียรติที่ลงไปแล้วคือท่านปลัดจังหวัดอ่าต่อมาท่านอ่าเรียนเชิญค่ะท่านรองนายกท่านรองบุ๋มอ้าวค่ะมา นี่ อ๋อท่านนายอำเภอค่ะลงแล้วค่ะเรียนเชิญท่านนายอำเภอ อ่าตั้งหน้าให้เพิ่นได้ได้ไงจอยค่ะ
หัวหน้าส่วนราชการเราเพิ่นมีพื้นฐาน เพิ่นมีพื้นฐานในการดำนา <laughs> แต่ในอำเภอแต่ในอำเภอครับมีพื้นฐานเด้อ เออ
อันโน้นแม่วาอยู่ อันเมตาพูรูปรอแม่มาสั่งเห็ดหน้าเป็ดนะแม่ต้องอ่อนซ่อนแดดอันท่านปลัดค่ะอย่าลืมย้อนไปน้ำเด้อค่ะท่านปลัดจังหวัด
เอามาดูเด็กๆมาดูเด็กๆดำนาครับเด็กๆโอ้ยทำเป็นไหมหรือเปล่า
ค่ะท่านปลัดอบตท่านนายอำเภอ ย้อนน้ำในเด้อท่านนายอำเภอเด้อย้อนใส่กองไปน้ำโอ้ยเขาจะเป็นสีงามค่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนบรรยากาศแบบนี้แทบสิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ อ่าครับทุกคนครั้งแรกเลยครับ เพิ่งดำครั้งแรกใช่ไหมครั้งแรกไหมเนี่ย
ค่ะสุดยอดเลยค่ะ อันอันพี่น้องเฮาเด้อประชาสัมพันธ์ไปหาซีแปดเอา
อ่าเด็กๆมาฝึกดำนานะครับเป็นวิถี อีสานบ้านเรานะครับ
บ่แม่นหมู่สิบเก้าแล้วเราบอกบัดที่นี่
สมัยก่อน ต้องใช้วิธีปักดำนะครับ
บ่แม่นสิได้รับรางวัลก่อนหมู่ติแล้วไปแม
หรือเรียก่ ง่ายๆสั้นๆว่าดำนานะครับ
ตายซื่อๆนน อันสิวาจังสี่ที่บ้านนี่อันไปน้ำเลี้ยนหลวงพ่อแล้วโอ้เพิ่นว่าแปลงใดดำแล้วก่อนหมู่สิได้รับรางวัลพะนะ
โอ้ใกล้เสร็จแล้วครับ
ปานหมู่สิบเก้าแล้วละบ่แม่นบ่หลังอีแม่คือสิแล้วไว้แถวว่าแม่นเว้นเอาไว้บ่น้อ
พระอาจารย์พระครู่ขิ้งเพิ่น เพิ่นเบิ่งไปเพิ่นเอาได้ว่าผู้ใดมาดำหน้าเนี่ยน่ะ <laughs> ไปรับของดีไปรับของดีอยู่วัดเกษมทรัพย์ เออ
ว้า ว้า
ธรรมทัศน์นี่กับลูกชาวนาอย่างนี้ได้นี่บ่ธรรมดานี่
ว้า
ดำหน้าก็เป็น
โอ้ เด็กอุบล
เออ โอเค
ว้า
เออ
แม่แม่บอกอย่าไปไปไปอย่าไปเหยียบของเขา
เนี่ย อ่าทำปลาออกมาประเดี๋ยวถัดปจมาครับ
อ่ะเอาหลบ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 คุณลุงหน่อยเร็วหลบคุณลุงหน่อยเร็วให้คุณลุงดำ
เอ อ
ตายผู้ใดคือบังอาจดำหน้าลัดท่านประธานในพิธีไว้
เดี๋ยวนั่งข้างหลังเดี๋ยวนั่งข้างหลัง
ท่านพ่อนัทนันอยู่ใส่นอ ไปเห็นโครงการอยู่หน้าผมเนี่ยไปยัง
ถอยถอยคุณลุงแล้ว ถอยคุณลุงถอยคุณลุง
เพื่อจีดำแล้วเร็ว
ไปเตียวโน่นโน่นไปโล่งๆเตียวไปเตียวสเตียว
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ดำหน้าโอ้ยจะเป็นอ่อนซ่อน
ไปโน่นไปตรงโล่งๆพี่นั้นพี่นั้นพาน้องไปโล่งๆกันปะปะ
มันสมมติมีโอกาสดำนี่เด้อค่ะท่านท่านร่องว่าจากบาทแม่เขาเอ้ยมาอ่อนซ่อนหลาย
ตรงไม่มีคนนะปะ ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้ว ไปเร็วไปเร็ว
เออ เออเอาฟอนฟอนฟอน
ตามตามนู่นไปโล่งๆโล่งๆปะ
พอตุ่มมาดำบ่นางลา
ไปตรงโล่งพี่นั้นพี่นั้นพาน้องไปตรงโล่งๆปะ
ท่านพอตุ่มมาดำบอกข้ามู
ไปดับ นั่นน่ะตรงมัดมัดนั้นน่ะ
เอ้ยคนดำหน้ากับมิตรคนหลูบรอ เงือดเงือดอันท่านนั้นในอำเภอเมืองเลยนี่แม่ มาสร้างดำหน้าเป็นแต่ท่านอำเภอ ว้าว สุดยอดน้องลาสุดยอดเลยโอ้ยพื้นฐานของลูกหลานชาวนา กระดูกสันหลังของชาติโอ้ยอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนขอบพระคุณกราบขอบพระคุณลงโครงการดีๆค่ะจากท่านพระครูโชติธรรมาประกาศพระอาจารย์คิง โครงการดีๆในวันนี้จะไม่มีขึ้นเลยถ้าไม่มีองค์ปู่ประถมถ้าไม่มีความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในชุมชนถ้าไม่มีฐานรองรับคือโรงเรียนบ้านแดงนนสว่าง โอ้ ทางบุญลูกหลานอยู่ว่าเกษตรกรเด้อผุนเด้อ อ๋อเอาลูกไปล่องเขา ให้คุณครูในเด้อนั่น
อ๋อตรงนี้เสร็จแล้ว
อ่อนซ้อนไปแรงไปน้องลาม้วนโยกกันม้วนนี่ไปเผาสำนักงานหนองเขาว่าเอออย่าฝ่าเสียร่ำลูกเสียร่ำ
อ๋อเป็นแรงร่วมใจของชาวบ้านนะครับช่วยกัน ดำคนละนิดคนละหน่อยนะครับ จะเสร็จละ
สุดยอดเลย เอ
วันนี้
อไปสอนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ดำนะครับในวันที่ สิบสองสิงหาสองห้าหกแปดแล้วเราจะมาดูกิจกรรมเกี่ยวข้าวอีกครั้งนะครับ
ท่านประธานใจดีนั่งจนว่าสิดำหน้าแล้วผมตัวนี้ อันอันไอ้นนท์วานมือรุ่นกับเป็นโครงการนี้มีหน้าผมเรียบร้อย
ในวันพ่อแห่งชาติวันที่ห้าธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โอ้
นะครับ
ยนอนน
ท่านหัวหน้าส่วนบอกฝากมาบอกว่า
มาดูว่านาที่ดำวันนี้
ตอนเกี่ยวเขาก็ต้องเอิญนะผม
พอถึงเดือนธันวาจะเป็นยังไงนะครับ
มันติดงานผม
จะเขียวหรือจะเหลือง จะมีรวงข้าวให้เกี่ยวกันไหมนะครับ
อ๋อค่ะท่านปลัดจ้าท่านปลัดจังหวัดประธานในพิธีท่านจะกรุณาไปดำอีกแปลงหนึ่งกับลูกๆยุวเกษตรกรยุวเกษตรกรลูกๆโรงเรียนของพวกเรา เออลูกๆกระดำหน้าเป็นโอ้เห็นบ้า สำนึกรักบ้านเกิดเนาะโอ้สุดยอดนี่แหละลูกเอ้ย โอ้ท่านวัฒนธรรมโอ้ค่ะเชิญค่ะท่านวัฒนธรรมโอ้ยคุณละอ่อนซ่อนเนาะหัวหน้าส่วนราชการจังไหนพระกันดำให้ดำหน้าเป็นไม่อ่อนซ่อนนะลูกหลานเนาะดำไว้มือนี่สามเดือนพ่อกัน อ่าดำวันแม่แล้วก็ไปเกี่ยววันพ่อ ขอบคุณในความร่วมแรงร่วมใจกับขอบคุณในความเมตตาของพระอาจารย์หลวงพ่อพระครูวิมลพระอาจารย์โชติธรรมประกาศพระอาจารย์ปิยธรรมาภินันท์ขอบพระคุณผู้นำชุมชนทุกท่านทุกคนขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนบ้านแดงโนนสว่างทั้งห้าหมู่บ้านประกอบด้วยโนนสว่างหมู่ที่เจ็ดโนนสว่างหมู่ที่สิบเก้าบ้านแดงหมู่ที่แปดบ้านแดงหมู่ยี่สิบและขอบพระคุณบ้านป่าม่วงหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดขอบพระคุณพี่น้องชุมชน ทุกท่านทุกคนขอบใจลูกๆนักเรียนขอบพระคุณ คุณครูบุคลากรทางการศึกษาขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทุกคนเราจะได้มาดูความเจริญเติบโตของต้นข้าวของพวกเราหลังจากที่เราปักดำแล้ววันที่ห้าธันวาคมเราเจอกันโครงการดำวันแม่วันนี้วันที่สิบสองสิงหาเราไปเกี่ยวนะคะวันที่ห้าธันวานะคะ ดำวันแม่เกี่ยววันพ่อขอบคุณทุกความร่วมแรงร่วมใจขอบพระคุณทีมงานสายบุญของพระอาจารย์กิ่งที่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานในส่วนของปรำพิธีขอบพระคุณทุกเม็ดงานทุก มดงานนะคะที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะขอบพระคุณทางพี่น้องเกษตรกรที่ได้นำผลผลิตมาร่วมจำหน่ายในโครงการตลาดนัดชุมชนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มีโอกาสนะคะเปิดตลาดนัดบ่อยๆขึ้นหลังจากที่เรามีโครงการดีๆอย่างวันนี้แล้วขอบคุณเจ้าของเกวียนนะคะคุณพ่อ คุณพ่อดำคุณแม่ทิพย์ คุณหมอกนิกานะคะมัทุรสนะคะที่อนุเคราะห์เกวียนนะคะขอบคุณไปทางแม่พันนี แม่พันนีบ้านแดงนะคะที่อนุเคราะห์ในส่วนของกองฟางขอบพระคุณไปทางท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ยี่สิบที่อนุเคราะห์ต้นไม้จากวัดป่าพุทธนิมิตบ้านแดง
โอ้ ตรงนี้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ตรงนี้จะเสร็จแล้วนะครับนี่
โอ้ ยผู้ซอย อันอันแล้วล่ะครับผมหมู่ยี่สิบขอเสียงหมู่โอ้ยหมู่สิบเก้าหน่อยเลิศเลิศไปตั้งแต่ผู้นำพิลาสุดยอดอ่อนซ่อนหมู่ของท่านประธานพร้อมตบมือเจ้าของแน่เลิศค่ะเลิศ มามากราบองค์อุปถัมภ์บาริมาพี่น้องมากราบพระอาจารย์เคียงมามาเรียนเชิญอักดำเนี่ยมาดำไว้กระดักกระดอแต่มันสมัครเก่งแค่บาทที่เนี่ย อันพี่น้องบ่ได้ย่างดำแลนดำที่คู่ว่าเอาหมู่ใดบ้านี่ เออมามากราบพระอาจารย์คิงจะก่อนอามารับฟังคำดำรัสตัดสั่ง เออหมูเอิญมาหมูสิบเก้าดำห้างหกดำห้างห้างพี่น้องห้างไปเลย ส่วนที่เหลือนี่ยาวเลยหมูใดเหลือหลายเนาะหมูแปดก็เหลือหลายพี่น้อง หวังว่าพี่น้องหมู่สิบเก้าจะเป็นผู้ที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนใจงามช่วยดำดำใจกันพี่น้องดำใจกันให้มันแล้วไปพร้อมๆกันเนาะป้าตัวแรกมันพ่อกันบอกว่า นักจัดงานเนาะกล้าสิบ่พ่อ พ่อใหญ่บันเลงบอกคู่ว่าแม่คู่พานาวา ให้นั่นบ่ต้องดำเด้อให้หมูสิบเก้าดำนี่บ่ต้องดำเอาไว้สักก่อนพะนะ ว่าค่ะสิบ่พ่อคู่ก็เลยว่าบ่พ่อจังได้ดำห่างๆลากาใส่กอละหนึ่งกีบมันสิบ่พ่ออยู่ติใหญ่บ้านจะดอกบ่พ่อก็จะคอยมาสามโลกแขกดำหน้าอีกมือนึงเลยตัวเอ้ยผู้ดำสมาฟอนงามแท้น้อง
ได้ปะครับจับมือปะ
โอ้บักลาโอ้คุณครูกระดาษคันเดียวบอกมันไม่ตกสากถ้าตกสากเอาไม่ไปลอกขึ้นเลยดิเอาลูกเอาบอลบอลเอาเธอ
อะไรกี่ต้ม
ละขอจดจดอ่อนแดงเขาเจ้าดี
เออ ว้า เออใครเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
เอเอ เอเล่งเล่งเขาเดียเล่งเล่งเขาเล่งเล่งเขามาทิ้งนางนางไทยเดียสั่งสาบอนก่อนก่อนมือเม
เออ
ผมเปิ้แม่วางผมได้เจนลังเสียในภาษาทาเฮตึงน้ำตึงเดือนกันลาว่าฉันสาบตรงกันไปนางนาบ่เดียบังลงไปตีได้เราคนดูตัวไปผมหมอลำนี่เด้อแม่โยสอนที่มาวันทองมันถึงมีความเพียรเดินเงินล้านสะโพกละอ้อยลำอ้อยมีเออแม่ตลกสาบต่อยลำว่าตะลาใหญ่ทั้งตึงนางนาโยเป็นร้อยแล้วก็ละไว้ตึงแก้มเดียละแก้มไก่แก้มแก้มไก่แก้มแก้มไก่สร้างบังก่อนเดิมแม่จางจางโจโจดแม่ละแบนโจโจละแม่ละแบนโจโจดแบนโจโจผู้โจตรงโง่โค้งตกลงไปได้ละเเป็นโป่งแข้งเป็นอกมือล้มดังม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 งนางลาเดินว่าด้วยเสียดมเสียงแซ่น้อยบ่โกเสียงหน่อยแทงไตเสียงแซ่แซ่เด้อแม่งน้อยน้อยค่อยว่าจะเสียลงมุง
เละจัง มาแล้วต้องหลบต้องหลบคุณตานะอย่าอย่าเอาไปเล่นอีกนะนี่นะเดี๋ยวไม่ โอเคนะห้ามจับอีกนะตรงนี้นะ ไม่ได้ว้ายโดน ดินดูดดินดูด ขึ้นมาได้วะครับมา อาจารย์ไห่ครับ เออมาดูคนเต้นนะ
มุงตุ่มมาตุ่มมาเตินเดินดุงมุงมุงตุ่มมาตุ่มมาเตินเดินดุงว่าเดิมเบียมันงัวเปิดจงบูบังเข้านั่นเขาดันดันเสียงกันมาดำแดงแจงคอเปรียบนางหน้าดานหน้าดานหน้าเปรียบดันเดียวใจค่อยเดียวนอแทงขอละกะเจ้าน้ำเป่าแทนหันมีลำตัวลำจังกันขวัญอย่าบ่มีอืดอย่าไปเงืดมันเลยซ้ำคนเสียงน้อยไผสีลำเด้อพ่อปานกับบักหมอลำซ้ำไม่ทางบึกการด่าพ่อใจแรงจะประกอบว่าตุงเตินสูงฟังเบิ่งสีสูงทุงอย่าเฝ้าว่ามันเด้อดึกเข้ามาเด้อสวยเข้ามาเด้อละแบนแดงเลิกแมนแทงเลิกแทงก็ประชันผ้าดึกเข้ามาเว้าเลี้ยงก่อนแมนนักป่าหาก่อนดวดแข่งสิแสดงเพลงแบบบ่ยอมเลยเรื่องคุณ
พี่นางพี่นางขึ้นมาเร็วจับเขาจะดำเสร็จแล้วมาเร็วเร็วเตียวเตียว ไประวังระวังจะเหยียบจะเหยียบต้นกล้ายายนะ
เฮ
เร็วเร็วอ่า
เสร็จจากนางนาดังเมื่อเวลา
ระวังระวังเหยียบต้นข้าวยายนะระวังเหยียบต้นข้าวยาย
เย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าตุยเดินเล่น
เอาเดินดีๆระวังเหยียบระวังเหยียบดูดี มามามา
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
มาระวังเหยียบข้าวยาย อาจจะมาดีไปล้างตัวปะ ว้า พี่ติวเอ้ยเอาเอาต้นข้าวต้นข้าวไว้ทิ้งต้นข้าวให้ยายนะ เอาไปมาขึ้นมาขึ้นมา ไปไปล้างตัวกับแบบนี้ไป
แส นสุขใจ
ตามไปตามไป
นั่งบนหลังควายควายก็แล้วเล่มยา
เดี๋ยวเตียวพอแล้ว นี่เป็นโจ๊กแล้วครับโจ๊กอะไรเนี่ย ไปไปล้างตัว
นั่งกบร้องอกอบอยู่กลางนาเสียงเขียดลองจ้าเมื่อเวลาคนพรำนกน้อย
หาน้ำด้วยหาน้ำ
บินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง นก กระยางยางเดินเลี้ยวมองของหาปลาตัวโกง นักลอยหอยนั้นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลือง เดือนลองข้าวรวงสีทองมองสาวไว้ชูช่อ ทางไทยในทางไกล ยกยอฝังก่อไฟสีซอฟังเป็นเปรตตะลง มันไม้ ใจปองผ่านได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันลงเป็นต่างวางตาลงบนหลังควายแต่ยามเย็น เอาเจ้าไปเลย
สอยสอย ก็ได้ไปเผาดอกเด้อสำนักงานมวลหลาย หมอแค้นกับเป่าดีหมอแลบกับเสียงดีผู้ตีกลองกันเลิศ วางไปลูกวางไปเฮ้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับพี่น้องที่ดำนาแล้วแล้วต้นกล้วยที่ยังไม่ปลูกปลูกซะได้ละค่ะเด้อปลูกต้นกล้วยห้าหายแล้วแล้วบาทที่นี่เรียนเชิญไปกินข้าวที่ทางคุณนะคะลงยิม ไปกินข้าวที่อาคารพละศึกษาอาคารสองแผ่นดินลูกขาแดงอาเด้อพี่น้องได้ปลูกต้นกล้วยสากรเด้อค่ะ ปลูกต้นกล้วยเสร็จแล้วเราก็ไปรับประทานอาหารที่โรงยิมขออนุญาตขอบคุณเจ้าของโรงทานดังต่อไปนี้นะคะ ขอบพระคุณโรงทานจากวัดศรีจันทร์บ้านแดงนะคะกราบในความเมตตาของท่านพระครูปริยธรรมาภินันท์เจ้าวัดวัดศรีจันทร์บ้านแดงเจ้าคณะตำบลเหนือเมือง โรงทานที่สองได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนสว่างขอบคุณท่านผอ.ผ่องพันธ์พงษ์ธนวรรณกร โรงทานที่สามจากโรงเรียนบ้านแดงนนสว่างเจ้าภาพนะคะ โรงทานที่สี่เป็นข้าวรับแกงนะคะจากผู้ไม่ประสงค์จะเอ่ยนามนะคะอาสาธุเด้อโรงทานที่ห้าจากท่านผู้ใหญ่
อ๋อสุดยอดเลยครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดบ้านหนองตากล้าพร้อมกับท่านผู้ช่วยสาธุ โรงงานโรงทานที่หกเป็นครอบครัวของผู้ใหญ่ชิสนุพงษ์นิลพานหมู่ที่เจ็ดบ้านโนนสว่างสาธุ โรงทานที่เจ็ดจากคุณกัญญากรคุณณฤมลภูสง่าลูกสาวของคุณแม่เจ้ยคุณตาดำนะคะแล้วก็มีร่วมสมทบจากคุณพ่อน้องบิวตี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เป็นตำบลขนมจีนสิบกิโลสาธุสาธุกับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงขอให้สุขภาพแข็งแรงมั่งมีร่ำรวยบ้าอึดบ่อยากเด้อพี่น้องเสร็จแล้วกินข้าวนะคะพี่น้องเด อที่อาคารสองแผ่นดินกองบินของพวกเรา
เกี่ยวเขาพอว่าสิสูบปลาสู้กิน ตอนเกี่ยวเขาสูบปลานะเดี๋ยวจะตาดิ
สำหรับดำนากิจกรรมดำนาก็
ป้าถูกปลาได้เกี่ยวของมันตรงปลาเขาเป็นสะออกเนาะ
เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ชาวบ้านช่วยกันอย่างขยันขันแข็งเลย
เกี่ยวเด้อเกี่ยวเด้อปลาเด้อ ให้มันโตใหญ่ๆให้ท่าน
ก็เดี๋ยว Steel's story ขออนุญาตหยุดการไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ
เกี่ยวเขาเด้อ ขอบคุณคุณพี่มงค ล
เดี๋ยวเจอกันใหม่กิจกรรมหน้านะครับสวัสดีครับ
ศรีรักษานะคะร้อยตำรวจเอกมงคลศรีรักษาท่านสจอนงศรีรักษา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเชียงขันท่านได้อนุเคราะห์อาฟอน